สองนะครับ เมื่อกี้นี้ลูกค้าเรียกไปดูงานนะครับผม มาประกอบเลย ครับผม ได้ไปแล้วนะครับ กันน็อตเข้าสนิมนะครับผม น้ำถูกน้ำโดนเข้าสนิมเราต้องใช้ตัวนี้อุด มาเสียบปลั๊กลองเลย สตาร์ทเลยไอเปิดเครื่องเลยนะครับ ครับผม test เครื่องอยู่นะครับตอนนี้ ปิดฝาเข้า เปิดน้ำเลยนะครับ เครื่องร้องเอาน้ำแล้ว ครับผมดูน้ำเข้านะครับน้ำเข้าแล้วนะครับ รอน้ำได้ระดับถึงจะซักนะครับขังอัตโนมัติ ครับผมเครื่องซักแล้วนะครับทำงานแล้วนะครับ ครับ กลับหน้ากลับหลังได้แล้วนะครับผม หลังซักนะครับผม ปิดฝาเลยครับ รุ่นนี้ถ้าเราปั่นหมาดกุญแจจะล็อกนะครับนี่กุญแจจะล็อกมันจะไม่ทำงานเลย เอ้ยมันจะเปิดฝาไม่ขึ้นเลยครับผม ผมมาลองปั่นหมาดนะครับปิดเครื่องก่อนนะครับ ครับผม ปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เปิดใหม่นะครับ ครับผมแล้วก็เลือกเลยครับเอา หนึ่งนาทีครับ ครับผมสตาร์ทเลยนะครับผม รอน้ำออกก่อนนะครับครับผมน้ำกำลังออกนะครับ ถ้าน้ำหมดเครื่องจะปั่นนะครับผม เวลาเหลือห้านาทีนะครับผมใกล้จะปั่นแล้วนะครับผม ครับผมเครื่องปั่นหมาดแล้วนะครับผม ครับผม โอเคนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกดกระดิ่งให้ช่างแหวงนะครับผมจะได้ทำคลิปหรือวิดีโอใหม่ๆออกมาให้ชมกันครับผมสวัสดีครับ